ทำแบบไม่ยากมุมมองผมนะอย่าเพิ่งว่าทัวร์ลงผมนะผมว่าต่างคนต่างคิดอาจจะคิดไม่เหมือนกันแต่ผม
เขาอุ่นเขาแค่สตาร์ทรอเฉยๆเขายังไม่ไปเขาแค่สตาร์ทบึ้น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 
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแจกตังค์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการช่วยเหลือประชาชนไม่ว่าจะด้านไหนก็แล้วแต่ในการลดภาระทางด้านค่าใช้จ่ายของแต่ละครัวเรือนเนี่ยผมว่าทำไม่ยากหรอกแต่วิธีการทำเนี่ยทำอย่างไร ซึ่งวันสองวันก่อนหน้านี้เองนะครับแบงก์ชาติเองก็เคยเตือนละเกี่ยวกับเรื่องของการทำโครงการประชานิยม ซึ่งบ้านเราอย่างที่ทราบกันนะครับในช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีความจำเป็นในเรื่องของการปรับเพดานหนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นจากเดิมที่เราให้ไว้ไม่เกิน 60% ก็เพิ่มขึ้นไปเป็น 70-80% นั่นหมายความว่าภาระในระยะยาวเนี่ยเราก็จะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นแน่นอนว่าการก่อหนี้เพิ่มขึ้นถ้าเอาเงินที่ได้ไปสร้างรายได้เพิ่มมันก็เกิด productivity เกิด revenue ที่จะเพิ่มขึ้นมาในระยะยาวแต่ถ้าเอามาแจกเอามาอุดหนุนหรือช่วยเหลือเนี่ยมันก็จะเป็นการบรรเทาทุกข์ไปแค่ช่วงระยะสั้นแต่ว่าระยะยาวเราก็ยังทุกข์กับมันอยู่ไม่ได้เป็นผลดีเท่าไหร่คือผมเองผมก็ไม่ค่อยชอบนะจริงๆไม่ใช่เรื่องของการช่วยเหลือเรื่องค่าไฟอย่างเดียวนะครับเรื่องการแจกเงินหรืออะไรก็แล้วแต่ผมไม่ค่อยชอบนโยบายพวกนี้เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะกลับเป็นภาระ
มันไม่ยั่งยืนใช่ไหม
ใช่มันไม่ยั่งยืนตอบคำถามก่อนว่าทำได้ไหมผมว่าทำได้ไม่ยากนะครับทำได้ค่อนข้างง่ายทำแล้วจะกระทบผลประกอบการของกลุ่มบริษัททะเบียนไหมมันก็มีทั้งสองแบบนะทำให้กระทบก็ทำได้ทำให้ไม่กระทบก็ทำได้แต่โดยมากแล้วเนี่ยทำแล้วไม่ค่อยกระทบผลประกอบการไอ้ที่จะกระทบเนี่ยก็คือภาษีของเรานี่แหละนะครับที่จะไปถูกใช้จ่ายโดยที่อาจจะไม่ได้ตรงกับจุดประสงค์หลักๆนะครับหรืออาจไม่ได้สร้างประโยชน์สูงสุดให้กับประเทศเท่าไหร่นะครับก็เป็นการแค่บรรเทาทุกข์ไปเพราะฉะนั้นถ้าจริงๆแล้วเนี่ยเอามาจากในส่วนที่เป็นทางประชาชนทั่วไปเนี่ยโดยการเอาภาษีไปอุดหนุนหรืออะไรก็แล้วแต่สุดท้ายแล้วก็กลับเป็นภาระเราอยู่เหมือนให้เหมือนไม่ได้ให้สุดท้ายแล้วผมไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรมากนะต่อคำถามก็คือว่าในแง่ของนโยบายผมว่าทำไม่ยากแล้วจริงๆแล้วอย่างที่ออกมาเนี่ย7
อืม อืม
ตังค์เนี่ยก็เป็นการช่วยเหลือนะแต่ดูได้ไม่ค่อยเยอะนะครับก็ต้องยอมรับว่าบางทีหนี้สาธารณะบ้านเราก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆที่ผ่านมาก็ผมมองเป็นกลางๆนะหนี้เพิ่มขึ้นในช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่าเราเพิ่มขึ้นค่อนข้างน้อยแล้วนะเมื่อเทียบกับประเทศอื่นก็เป็นภาวะในเรื่องที่มันจำเป็นจริงๆนะครับเพราะว่าเราก็มีการปิดประเทศไปก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ activity อะไรก็แล้วแต่เนี่ยโดยเฉพาะเรื่องของภาคการท่องเที่ยวที่เป็น key หลักในเรื่องของการหารายได้ของบ้านเราเนี่ยหายไปค่อนข้างเยอะด้วยเพราะฉะนั้นถ้าจะก่อนที่เพิ่มขึ้นมาในช่วงภาวะที่ผ่านมาปี 2 ปีเนี่ยก็เป็นเรื่องอะไรที่ยอมรับนะครับแต่ว่าจากนี้ไปก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยในเรื่องของการดำเนินนโยบายนะครับ